Achievement ด่านนี้คืออะไรอะ
เล่นแบบบู๊แล้วก็ตอนที่จะ ห้องสุดท้ายจะมี puzzle อ่ะก็เล่น puzzle ให้ผ่านด้วย แล้วก็ได้หน้ากากอนูบิสเลย
อ๋อ Payday ไม่ใช่92นี่หว่า มันคือ200กว่าบาท224เออมันก็ราคาพอๆกันนี่หว่า
ไม่ได้เล่นด่านนี้นานมากบอกเลยว่าหลงทาง
บอกเลยว่าต้องหา security แน่นอน
ใช่แล้วใช่แล้ว
หาห้องที่มีคำว่า security ข้างบนนะ
หาห้องที่มีเครื่องหมายไฟฟ้าด้วย
เราเจอห้อง security แล้วนะ
โอ้เอาเลยเปิดเลย เราเจอห้องไฟฟ้าห้องหนึ่ง
ห้องไฟฟ้ามีกี่ห้องอะ
เอจำไม่ได้แฮะ มัดด้วยกันแล้วกัน
แล้วก็ ดูกระจกมันจะมีคำว่า อะไรนะ อะไรเจนเจนสักอย่าง
อ๋อเจนเซก
เออเจนเซกนั่นแหละก็
เครื่องหมาย security นั่นแหละ
อ๋อนั่นคือเครื่องหมาย security เหรอ
ใช่
อันนั้นคือรูท
ไม่เจอห้องอะไรเลย
เดี๋ยวนะมันต้องไปเด็บตรงไหนเด็บตรงนี้ โอเค
โอ้วีดขึ้นมาเลย
โอ้โหเกือบ
เอ๊ะหรือว่าเล่นแบบ alert ไม่ต้องหาตู้ไฟวะจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ต้องหาตู้ไฟนะเพราะว่าถ้าเล่นแบบ ไอ อะไรนะ stealth อ่ะจะต้องหาตู้ไฟตัดสี่ตู้ใช่ไหม
อืม
เรานั่งดูของเป้อยู่
โอ้สุดยอดไปเลย
อ๋อมันตัดไฟตรงนี้แหละตรงที่เราแพ็ค
คนทำคลิปยังจำไม่ได้เลย
รีวาเซีย อ่ะเจออีกอันแล้ว
นี่มาหา ของจากสมัยราชวงศ์ถังเหรอ
อืมใช่แมนชูด้วย ไม่ราชวงศ์ถังอย่างเดียวนะมีโล่นี่เลย เอจิตเอจิต
อืม
คิดหรือว่าแวนการ์ด
ไปกันก็ได้
อยากเล่นขนาดนี้เปลี่ยนเกมกันไหม
อย่าเลยยังจำหน้าตาแกวนการ์ดไม่ได้เลย
<laughs>
ชีวิต วิทย์
วีดเลย
ก็ไม่ได้จ้างคนมาช่วยขนของสินะ
จ้างใครอ่ะอ๋อไม่ไม่ได้เอามา อีก20 วิ กับตัน
โอ้
กัปตัน
อย่าไปกลัวเรามีธนู
นี่เราเล่นความยากระดับไหนละ
เพราะว่าคิว เดี๋ยวไว้รอหีพร้อมก่อนจะพาไปลุยเดดวิดกัน
เราพร้อมที่ว่านี่คือตอนเรามี DLC หรือว่าอะไร
ตอนแกอินฟาร์มี่ครบ5 รอบอะ
อ๋อต้องกดตู้นี่มา
โอ้ยคูเกอร์อยู่นอก
ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อนเราย้ายที่กันแล้ว
เอาไว้นี่เถอะว่าตรงนั้นโดนขนได้ง่ายมากเลย
โอ้กระโดดที
โอ้
ฮะมีคนโดนต่อยปะเนี่ย
ขอตัวไปเคลียร์กับตันก่อนนะ
ได้ครับ
โอ้ไอห้องที่เราเข้ามาโยนเนี่ยคือมันโรยตัวลงมาเพียบเลย
<laughs> แต่ว่าตรงนี้ใกล้หูใกล้ตาไงนั่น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  เป็นตัวล่อ ให้มันมาหยิบแล้วเราก็ยิงมัน
ความคิดผมเป็นโจรเลย
แน่นอน ฆ่าแล้วฆ่าอีก
กัปตันถอยแล้ว
โหเร็วมากผมเป็นเทพ Danny จริง
อืม
ตรงนี้ก็มีโล่โคแมนชิว
เมื่อกี้เราเก็บโลนี้แหละ
โอ้ขนของเสร็จแล้วนี่นะ
ใช่ ไม่รู้ครบยังน่าจะมีชั้นล่างอยู่ป่ะ
ชั้นล่างเราดูแล้ว
มีไหม
ไม่มี
โอ้
เท่าที่เห็นนะไม่มี <laughs> ไม่รู้ดูพลาดไปหรือเปล่า
อ๋อมีข้างในอีกนี่นะ โอ้คนที่ลุง
โอ้เยอะเยอะเยอะตัวนี้จะอะไรวะ
กระเป๋า
กระเป๋าไปแล้วนะ
กระเป๋า พวกตำรวจที่ขโมย
ขี้ขโมยโอ้โหไปถึงนู่นแล้วหน้าประตูแล้ว เหมือนนี่เลยนะ ขี้งกไว้ โอ้ยเยียบเลย
โอ้ประตูตรงนี้มันเปิดแล้วนี่เอากระเป๋าเข้าด้านในเลย
เดี๋ยวเราก็ต้องขนออกมาหรือเปล่า
ตรงนี้มันกันยากอ่ะ
จริงๆครับ ทุกคนนะ โอ้ยขาวหน้าไม่เลย
เอาไว้แถวนี้
โอ้ย โอ้ย กระโดดข้ามมาเตะเลย
โอ้โหในห้องนี้เยอะมาก
โอ้ ยังไม่ทันจะเห็นหน้ากันเลย
โดนถีบเหมือนกันสินะ
ทะลุกำแพงเอ้า
โดนทุกคนเลยปะเนี่ย ไม่
อยู่ไหนเนี่ยข้างๆเมงวะ
อืมใช่
โอ้ยมันขนกันไปแล้ว
จะโดนช็อตก่อนปะวะเนี่ย
ไม่หลบนะไม่หลบนะ
เงิน
เฮ้ย
โอ้วินลืมไปเลยว่าเอาปืนนี้มา ว่าจะมาเก็บชิวๆเพราะเป้บอกเป็น normal เลยวะ <laughs> ยากแหละ มีคนตัด
สู้ได้นะระดับเม้ง
เรื่อง puzzle สุดท้ายให้เป้จัดการนะครับ
โอเคครับ
<laughs> มันมีจะเฟลหมอกพิษ
เอ้ยโยนเข้าไปในห้องที่แบบตำรวจยืนรอกันเต็มเลยอะ
โอ้เดี๋ยวเคลียร์ให้ด้วยความเร็วสักครู่
เฮ้ยตัดไปนี่เลย ไปกันขวาไปกันขวา
อ้าวโดน taser อ้าวหายแล้ว
ไอ้ตำรวจวิ่งทะลุประตูได้ไงวะ
ความสามารถพิเศษ ฝึกมาแล้ว
วิ่งทะลุกำแพงหน้าตาเฉยเลย
โอ้เป้ ประตูต่อไปนี่เป็นของยูแล้วล่ะ
โอเคเฝ้าข้างนอกไว้อะ เฝ้าข้างนอกไว้นะ
โอเคครับ
ก่อนจากกันเราทิ้งกระเป๋าไว้ให้หนึ่งใบ
โอ้ยโดนขนแล้วข้างนอกตรงนั้นอะ
ต้องสุ่มจนกว่าจะเจออันที่ง่ายอ่ะ
ไหน มันเอาไปโน่นแล้ว
กี่ใบวะเนี่ย
ไอ้ห้องนี้มีโดเซอร์อีก
โอ้ยโดเซอร์จ๋า
โอ้โดเซอร์จริงด้วยโอ้ยไอ้โล่อันนี้นี่
โอ้กระสุนหมด
จงหยุด เม้งยิงหัวมัน
ระเบิดแล้วกัน <laughs> ไม่นี่ว่า ลืมไปว่าโดเซอร์มันใช้ระเบิดไม่ได้นี่
พี่มีกระเป๋ากระสุนนะ
ตัวแล้วตัวแล้วตัวแล้ว อือหือโดเซอร์วิ่งมาตรงนี้
สักครู่นะครับ
อือ เหมือนบอทที่กำลังจะช่วยแต่ว่าจะช่วยกี่น้ำเนี่ย ไม่ดินี่วะ
แต่ว่า เมื่อกี้ช่วยแบบตาบอดมาก taser อยู่ข้างๆด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
ขี่มีกระเป๋ากระสุนนะเม้งกระสุนหมด
เนี่ยโอ้ยหืม
มันกระสุนหมด
ไปอยู่ห้องนั้นสิข้างนอกมันกันยาก
ใครโดนดูดอ่ะ
บอท
วางเป๋าศูนย์ให้แล้วนะ
อีกใบหนึ่งสินะด้วยความโลภ โอ้เวรกรรม ไม่โลภก็ได้วะ
สุ่มเจออันที่ไม่อยากเสี่ยงทั้งนั้นเลยอะ
โอ้ยโดนดูดโดนดูด
โอ้โหแห่กันมาเยอะมากอะ
โอ้โดนใส่
ด่านนี้เป็นงี้แหละ
โดนระเบิดนะว้าว
โยนแล้วอ้าว
ไม่รู้ว่ามีเยอะ
อ่ะนี่โยนไปกี่ลูกเนี่ย
หมดเลย <laughs> เมื่อกี้ โอ้ยใบนู้นมันบินไปแล้วอ่ะโลภโลภไปตามเอาคืนกัน
ไปเอาคืนมา
คืนมาเอ้ยโอ้คนรู้มันไป
โดเซอร์ทางซ้าย
มาแล้ว
พี่ยิงโดเซอร์
ด้วยความโลภมาแล้ว โอ้โอ้เดี๋ยวก่อน
บุกเกอร์
เมื่อกี้มันเดินทะลุกำแพงใช่ไหม โอ้โอ้โดนดูดโดนดูด
อ๋อ
ไม่อยากเสี่ยงอ่ะกลัวพลาดเดี๋ยวกันงานรีบงานรีบ
นี่มีกี่ใบแล้ววะ
นี่ต้องสุ่มอะไรอะเนี่ย
มันจะต้องมันเป็นแผนทางเดินอ่ะต้องเดิน
ใช่
ตามเส้นที่บอกไม่งั้นจะ มีควันพิษออกมา
แล้วมันจับเวลาทั้งไปทั้งกลับด้วยเนี่ย
แล้วที่ว่าสุ่มนี่คือวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งออกมาครับ
อ่า
ใช่แล้ว
เหรอสุ่มกลับได้เหรอเป้
ใช่
ไม่
มันให้เวลา1 นาทีอ่ะ
ไม่เคย <laughs> ไม่เคยผ่าน
ต้องวิ่งได้ทั้งไปทั้งกลับเพราะงั้นเนี่ยถ้าทางยากซิกแซกเยอะอะเราจะกลับไม่ทันไง
ก็จะรู้ได้ว่าได้ทางง่าย
เราก็ต้องยืนดูว่ามันจะได้ทางอะไร
ชิว
ไม่เสี่ยง รอต่อไป <laughs> ยังคงพยายามสุ่มต่อไป มีคนโดนช็อต
อ๋อเห็นแล้ว
แอะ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 
อ๋อเงียบ เฮ้ย
เกอร์ปะเนี่ย
โอ้ยไม่มีทางง่ายๆเลยเรื่องไงวะ
อ่ะเหมือนเสียงใครโดนช็อตเลย
เออนั่นสิใครวะ อ๋อบอดอยู่ข้างนอก
แน่
ดาวข้างนอกเลยมั้ง นานไปไหมเนี่ย
สู้ๆ
โน่
ไม่กล้าเสี่ยงอ่ะอุตส่าห์เล่นมา
หยิบถอยเข้ามาข้างในเลย
โอ้โหเดินมาแบบว่า ล้นประตู โอ้ ผมไม่มีทางง่ายเลยเหรอวะ
เย้ สนุกสนาน
ลายตรงพื้นดูยังไงวะ
นี่ไงนับช่องแล้วก็ที่ตู้จะมีไฟบอกเห็นปะ
อ๋อ
ลองไหม
ส่วนเวลาที่เขียนอยู่อ่ะใช้ทั้งไปทั้งกลับ เราเคยลองแล้วทางยากไม่ทัน1 นาที
ง่ายสุดนี่ทางเป็นแบบไหนเนี่ย
ตรงเป๊ะ
โอ้โห
ยากกันจริง
อันนี้ก็น่าจะพอไม่ได้ละ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  มีข้างหลังด้วยเหรอเนี่ย โอ้กระสุนหมดเวรกรรมอ๋อ
ขี่มาช่วยเม้งดีกว่า
ฮะ
มีถังกระสุนอยู่ข้างหน้านี่หว่า ขอ take ammo หน่อย โอ้ เดี๋ยว
จะเลี้ยวทำไมวะ
ไม่
เราจะซูมได้ว่าแป้
อ๋อมันต้องเล่น puzzle ผ่านเนี่ยไม่งั้นจะให้ ไปเจาะแก๊สพิษเอาดีกว่า
เออถึงก็ตอนเล่นปกติก็ไม่รออย่างนี้หรอก <laughs> แล้วเดินเหยียบเหยียบให้ควันออกพอควันหมดก็ไปเจาะเอา
โอ้โดเซอร์ โอ้ โอ้
เรียบร้อย อืม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ทำถูกมากทำดีมาก
ตรงๆเลยเหรอ
กลับมาแล้วครับ
หมอต้องไปจุด flare ตรงนู้นสินะ
ใช่กำลังไป
แล้วก็ต้องขนกระเป๋า <laughs> นับ10ไปติดมือไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็นคอปเตอร์ยังไม่มา
ยังเหรอยังเหรอ แต่คอปเตอร์มันอยู่แป๊บเดียวนี่
อยู่นานนะ
จำได้ว่าเคยเล่นคนเดียวแล้วอย่างนี้แหละไล่ขนตั้งนานแล้วคอปเตอร์ก็ไป
เอาเหรองั้นเรามารอก็ได้
บูนี่อย่ายืนเฉยสิ ไม่อยู่เฝ้าด้วยหรอได้ยินเฝ้าไหม
เราเดินขนนะ
เราอยู่เฝ้าเดี๋ยวเราขนเราวิ่งช้า
วางกระเป๋ายาไว้ให้นะ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมกระตุก เมื่อกี้ไปทำเสียงนะหลายรอบป่ะ
รอบเดียว
เหรอเมื่อกี้เราได้ยินเสียงนะสามรอบ
เอาเหรอ
ไอ้โดนกระตุกวะ
โอ้ย Taser Taser
อ๋ออยู่ข้างในอะ
ใครโดนดูด
โรโดโรโด โอเคหายละ โอ้ Taser อีกแล้ว
โอ้ โดนถีบ ไปล้มอ่ะบุญ
มาแล้วคอปเตอร์
หรือว่าไงดีมันโคตรเยอะเลย
ขนขึ้นไปเลยขนขึ้นไปเลย
เอ้า
เอ้าเต็มเต็มเครื่อง
เอ้า
มาจำกัดกระเป๋าอ่ะไม่รู้อะเนี่ยจริง
อ๋อใช่ของ
ทีวางกระเป๋ากระสุนแถวนี้เลยอยู่ยาวแน่
กระสุนใกล้หมดกันแล้วเหรอยังไม่อยากรีบวางเลย
อ๋อใช่เรามี skill ใช่ไหม
<laughs>
งั้นไว้ก่อนงั้นไว้ก่อน
ถ้าไม่มี skill วางไปแล้ว ใกล้หมดแล้วบอกแล้วกัน ไม่ก็เดี๋ยวตอนมันมาเยอะๆจริงๆอ่ะแต่จะค่อยวาง
โอ้ taser โอเคมาแล้ว
ใครเม้งเหรอ
อ๋อเอ๊ะ ใจเย็นๆสิ รีบเชื่อไปไหน
เอ๊ะครับ
อ๋อมีคนล้มโบนี่
และล้มบ่อยๆลืมหาตัวประกันแฮะ
ใกล้มาแล้วมั้งคอปเปอร์
อืม
มาแล้ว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 
โอ้ตำรวจถอยพอดีด้วย
ถอยไว้ยืนอยู่ข้างในกันเต็มเลย
ต้องขนใส่ฝั่งเดียวกัน เอาเวนไม่ถึง
เฮ้ยใครโยนไม่เข้าวะ
โอ้ย
เฮ้ยโยนไม่เข้า
โอ้ยเวนได้ไม่ถึง ครบยังวะอีกใบหนึ่ง อ๋อโอเค
นี่ต้องรอมันเพราะไอ้หนึ่งใบนี้เหรอวะเนี่ย
ไม่ มา
งั้นมายืนตรงนี้กันให้หมดเลยก็ได้มั้งไม่เดี๋ยวเข้าไปหลบในห้องก่อนดีกว่ามั้ง
อืมไม่มีอะไรเฝ้าละ
ก็บะมี่
มันควรจะหา คอปเตอร์ที่ใหญ่กว่านี้แน่
เขากลับมาแบบ stealth ป่ะตอนแรกตกลงกันว่าจะ stealth หรือเปล่า
รอบหน้านี่ขอเป็นแบบโบอิ้ง747เลยอะไรอย่างเงี้ย
โบอิงเลย โอ้ยชิด
โอ้ยเวนเอ้ย เอ้าโดนเตะล่วงไปสองแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ว่ายิงมันตายแล้วนะ
โอ้ตาเขียว
โรเตอร์
ไอ้นี่นี่ เห็นหน้าปุ๊บจะถีบอย่างเดียวเลยระยะประชิดด้วยนะ ไปใบสุดท้าย
อ๋อมาแล้ว
แล้วแกโยนไปไหน
มาแล้ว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  ชู ไปเถอะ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 
เย่อนุบิส
You deviated from the plan.
อานูบี
Nevertheless, you recovered the diamond. I'm impressed.
สุ่มนานนานรอบนี้
Your portion of the proceeds is in transit.
บางรอบมาถึงสุ่มครั้งสองครั้ง ก็ได้เลยนะ
Enjoy your payday. I will be in touch.
นะต่อไปหน้ากากอะไรอีก
อยากได้อะไรอ่ะ
เก็บให้หมดเลยนั่นแหละ
โอ้โห